แม่แม่แม่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อันหัวหน้าอยู่บ่ หัวหัวหน้าอยู่บ่ หัวหน้าอยู่บ่
อยู่บ่คันน่ะข้อยก็ฮอดแต่สิมาแต่พุ่น
เอาเขาสิรู้จักติจะมาถามข่อยขึ้นหรือหยัง
เจ้าอยู่ในนี่ตัว
ข่อยมาแต่บ้าน ได้ยินข่าวอัน จังซั่นจังซี่ก็เลยมาซั่นเด้ ลงเฟซเมื่อคืนนี่อันข่อยว่า จะมา
ข้อยบ่ทัน เห็นเพิ่นเจ้าเจ้าเข้าไปไป
อืมแล้วข่อยไปส่อง ข่อยไปหาเบิ่งในนี่ก่อน เอา หัวหน้า หัวหน้าสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย
มาแล้วติ
มาตัวจังสิเห็นเนาะ
คือว่าสิมาแต่วันที่สิบสอง
ก็ว่าสิมาวันที่สิบสองนั่นล่ะพอดีอั่นมาฮอดกลางทางอันพวกยาเขาผันมาลัดทางแหม
ยาหยัง
จักยาอีหยังแล้วมันอันโซเทโซใส่มากอะอันมาจอดรถขวางหน้า ก็เลยบ่กล้ามาเลยเว้ากันว่าอุ้ยขันถูกอันออก บ้านเป็นร่างสิบ่ไปหัวมันแล้วซั่น ก็เลยให้เจ้าของรถเพิ่นกลับคืน
ว่ามันสิบ่มาแหม
บ่มาจังไดอันเบิ่งเฟซเมื่อคืนนี่เป็นอีหยังก็อันดำๆอึมครึมนั่น คนละคอมเมนต์เป็นตาตกใจให้
เป็นห่วงหัวหน้าอยู่ติ
ห่วยมีผู้เดียวเด้หัวหน้า
อ๋อ บ่เป็นหยังดอก
แต่หัวหน้าแล้วบ่คิดนำลูกน้อง
อยากไปลำอยากไปลำก็เลย น้อยใจซื่อล่ะนานได้ไปลำ
เอาไผก็คิดคือกันนั่นล่ะไผก็อยากไปลำคือกันนั่นล่ะเมื่อบ้านก็ ว่าไปพักผ่อนไปฮอดแล้วแล้วฮอดมื้อคืนจังไดยังว่าอัน มืดดำๆเอ้าเป็นอีหยัง
ฟ้าวมาเลย
กับฟ้าวมาเลยแล่นหารถแต่มื้อคืนนี่พอเห็นเป็นจังซั่นก็เลยกลับขึ้นไปมื้อเช้าก็มาตั้งแต่ดึกๆพุ่นไปเหมารถตั้งเจ็ดร้อย
เหงาเนาะ หวึ่งบ่อยู่นำหลายมื้อก็เหงา
เห็นอัน <laughs> ลงเฟซว่าอันคิดถึงน้องหวึ่งว่าซั่นอันคิดฮอดอีหลีติอัน
เอาก็คือนอนตัว
คือไปลงเฟซให้คนรู้จักหลายแต่ว่าคิดฮอดคิดฮอดบ่คิดฮอดก็สิคนรู้จักนำกะด้อกะเดี้ย
เอาเขาก็ยังเอียงก่อนว่าไม่แท็กให้เห็นเองเดี๋ยวแสดงว่าเห็นอยู่แม่นบ่
ก็เห็นนั่นตัว
เห็นคือบ่ตอบโต้มาในหั่นบัด
สิไปตอบจังได๋พิมพ์บ่เป็น <laughs> อัน
บัดอ่านคืออ่านออกอยู่
อันก็จังว่าอัน อันว่าก็จังอันเฮ็ดหยังก็พิมพ์มาอัน เป็นชั่วโมงได้จังได๋ส่ำนั้น ว่าอัน
ปาดพิมพ์มาสามคำนั่นน่ะสิจะไปวันที่สิบสอง
หัวไม่มีรถหัวหน้ามามารับหน่อยมามารับเนี่ยครับบ่มีรถครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
กับมิตรทีลี
เอาคนกำลัง น้อยใจอยู่เนาะงานใด
น้อยใจก็แยกแยะออกได้แหมน้อยใจกับผู้นั้นก็อย่าแต่มาถิ่มใส่ผู้นี้แม่นล่ะเนาะ
เอา
ผู้นี้ก็ยกไว้ต่างหากไว้อย่าก็ อย่าแต่ว่าน้อยใจกับผู้นี้แม่นล่ะเนาะ
ก็บ่มีกำลังใจเนาะอยู่ผู้เดียวน้องบ่อยู่นำน้องหวึ่งบ่อยู่แหมย้านบ่มาเนาะ
บ่มาสิไปไส โอ้โอ้ตายตายตายกันเฮ็ดแบบนี้พอสามเที่ยก็เป็น ประสาทตายเด้นี่ มาฮอดแล้วแล้วเด้อบาดนี้มาฮอดแล้วไปถามผู้นี้อันหัวหน้าอยู่บ่ อันจักไปหากันเอาโลดพะนะไปถามแม่ก็ว่าไปถามหากันเอาโลดว่าซั่นเอาจัง คันก็เห็นก็สิมาถามหมู่เจ้าสิคิดว่าอยู่ดอกหาบ่โต้ตอบเพิ่นดอกว่า กับ ไปต้องแม่นผู้ใดบอกว่าสงสัยอยู่ในห้องหลายมื้อแล้วเด้พะซั่นถามอันเล็กน้อยอยู่ในห้องหลายมื้อแล้วว่าซั่นเอ้า ก็สิบ่เป็นแนวอื่นน่ะสิอันในห้องบ่มีส้วมเด้ว่าซั่นดอกก็สิบ่ปวดขี้ปวดเหี่ยวติว่าซั่นดอก
ออกไปมันหนาว ย้านถูกแดดย้านบ่ขาว
บุย
<laughs> ก็เลยอยู่แต่ในห้อง
นี่บ่คำอ้างเหตุผลย้านบ่ขาวนี่บ่
เอาบ่ผมบ่ออกจากบ้านจักเที่ยอีหลีเดะพ่อ บ่ย่างออกจากเรือนจักเที่ยตั้ง
ก็สิแม่นอยู่ดอกเพราะว่า
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่พ่อกลับบ้านผมบ่ออกจากผมบ่ออกจากเรือนจักเที่ยเลยนี่
ถามแม่ยายแตนก็ว่าบ่เห็นบ่ออกจากจักเที่ยบ่ออกจากห้องจักเที่ยถามแม่ครัวก็ว่าบ่ออกจากห้องจักเที่ยบ่เห็นพะนะ เอาว่าซั่นดอกย่างวนไปวนมาก็เอ้า ก็มาสิเป็นฮ้ายแท้ว่าซั่น ไปถามผู้ใดก็ ไปไปถามอันพ่อใหญ่โจมเฮ็ดคอนวอยอันหัวหน้าเด้จักจักว่าซั่น มึงเจ้าสิตั้งเวทีไส
โอ้แสดงว่าแสดงว่าคิดนำหัวหน้าอยู่ตัวนี้
โอ้ย ผู้ใดเป็นตาเว้านำไปถามหมด พอถามไปก็ว่าบ่เห็นบ่เห็น
บ่เป็นหยังดอก มันก็ได้พักผ่อนเนาะก็ถือโอกาสพักผ่อนตั่ว
พักผ่อนผู้หนึ่งบืนล้มบืนตายมาเสี่ยงมาตั้งแต่ <laughs> เหมารถมาปานนี้มาซอยค่ารถโลด
แน่ จั่งซี้แหล้วจั่งสิมาบ่เรื่องเงินอีกอยู่
โอ้ยอีหล่าคิดฮอดอันอ้ายก็จั่งได้มาเนาะจั่งได้บุกบืนมาโอ้ยคันมาตั้งแต่มื้อคืนสิบ่ได้ให้ใส่กันพุ่นบ่พอ
อืม เฮ็ดจั่งใดเราสิไปร้องเรียนไสอยากไปลำ
ก็ผู้ว่าท่านแล้วเพราะว่า
ผู้ว่าจั่งใดจั่งใดสิไปฮอดเพิ่นล่ะบัดนี้
เอา ขี่รถไปนี่ล่ะรัฐบาลเพิ่นบ่ได้ห้ามเลย
เอาสิไปเว้ากับเพิ่นว่าจั่งใดเอา
โอ้ยอันเจ้านายเอ้ยสงสารลูกหลานในทอลูกนกลูกกาบ่มีรายได้เงินเดือนก็บ่มีสิขายข้าวก็บ่มีข้าวขายส
เออิ
ขายเป็ดขายไก่สิขายไข่ขายห่านก็บ่มี
เออ
มีตั้งแต่โตหากินเลยลำแข้งหาแต่น้ำปากน้ำท้องเดี๋ยวนี้ท้องก็โกน บ่แม่นกินผู้เดียวครอบครัวก็มีลูกเต้าเล่าหลานก็มีพ่อแม่พี่น้องก็มีซุมนั้นเขาเจ้าก็ไปหาอยู่หากินบ่เป็นบ่มีอันนั่นย้านโควิดคิดเบิ่งไปเอาอัน อัน ฟืนเอามากองใกล้กันก็บ่ใกล้กันเด้
เป็นหยัง
ย้านโควิดพะนะ เอาฟืนกองไว้นี่
อยู่ อยู่ในป่าฟืนพู้นน่ะ
เอออันแบกฟืนกองมัดนึงอีกมันก็มาไว้ยายกันเอาไปยังที่ยายกันย้านโควิดบ่เอาให้มันไปอยู่ใกล้กันพะนะโดนฟืนก็ได้ อันนี้อันหลานมันว่าหลานอากาศมันบอกอย่าเอาฟืนไปไว้ใกล้กันเด้อมันสิเป็นโควิดพะนะ
ย้านโควิดก็ย้านอยู่ดอกแต่เราบ่ได้เฮ็ดงานเดะมันลำบาก
นี่ล่ะ
อึดอัดเหลือโตนลูกรู้โตนผู้อยู่นำหลายๆคน
อึดอัด ก็รู้ตูนเจ้าของนี่ล่ะก่อน
นั่นแหล้ว
เอา
บัดนี้อั่น สิไปว่าจั่งซี้กับผู้ว่าแม่นบ่
สิไปว่าขอ
ขอให้สั่งให้เขาเจ้าจัดงานซะแม่นบ่
ขอ อันให้เพิ่นจัดงานให้แหน่ อันเพิ่นก็จ้างไว้และล่ะแต่ว่าคันผู้ว่าอนุมัติเพิ่นก็สิให้ไป ในอำเภอก็สิให้ไปลูกหลานก็สิได้อยู่ได้กินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป
เอาจั่งซี้คันเว้าเป็นปานนี้สิพาไปหานายกเลยหาลุง
นายกใด
เอาก็ลุงเด้ลุงลุงตู่แหม
โอ้โอ้ยคันไปหาเพิ่นก็ดีนั่นแหล้ว
สิเว้าว่าจั่งใดคันไปหาลุง
อันก็อันโอ้ยอันคุณพ่อ
ลุง เอ้าพ่อ
ลุงเออคุณลุงอันเดี๋ยวนี้อันพวกอันลูกพวกหลานนี่ล่ะพากันตกงานบ่มีงานสิเฮ็ดอันอาชีพหลักก็คือเป็นหมอลำไปหาลำอยู่ลำกินแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่สิไปลำไสอันทางอันจังหวัดเพิ่นก็บ่อนุมัติก็เลยบ่ได้ไปร้องไปลำอันที่เฮ็ดจั่งใดอันคุณลุงก็อันบอกอันผู้ว่าแน่ว่าอันหมู่ใจเกินร้อยสิไปลำบ้านนั้นเด้อจังหวัดนั้นเด้อ
ลุง ให้เขาลำโลด
อัน ให้เขาลำโลดบ่เป็นหยังดอก
เพิ่นสิว่านำบ่น้อลุงนี่
ก็ น้องหวึงมาเว้าลิโตนน้องหวึงก็สิอนุมัติ
สิได้เห็นบ่น้อลุงนี่เนาะมันเป็นลองไปเนาะ
คือสิเขาเป็นสิไปคือสิเขาไปหาญาติที่เพิ่นสิอยู่หลืบใดแก่ใดเพิ่นสิบ่ว่าคนต่างด้าวติคือจั่งใด
เขาสิบ่เข้าใจว่าเป็นต่างชาติติเพิ่นสิบ่กักขังติ
บ่คันเห็นน้องหวึงบ่สิว่าโจรสลัดนี่แหล้วโอ้ยโจรสลัดตัวนี้เพิ่นสิว่าเพิ่นสิกักขังไว้อีกซะก็สิบ่ได้มาหาหมู่หาน้องหาลำอีกโอ้ย
บัดนี้บ่ต้องเมือเด้อบัดนี้
บ่เมื่อก็บ่เมื่อตัว
อยู่เดี๋ยวนี่ล่ะเดี๋ยวแล้วงานนี่เดี๋ยวสิพาไปหาลุง
ไลฟ์สดแหน่ไปหาลุงเราก็ไล่ไปนำทางจ้ะไล่ไปนำทางพาไปลำบากโอ้คุณลุงมาหาลุงนี่ตัวสิฮอดคุณลุงเป็นคนดีคนเด่นคนดังพวกลูกหลานก็ได้ไปอยากมาหามาเห็นมันมายากปานใดก็จังบืนมาจนว่าจะมาเห็นกันนี่ล่ะเห็นอกเห็นใจเนี่ยเฮาก็ว่าจังซี่ล่ะเนาะเว้ากันโดนๆนี่กินอีหยังก็คือบ่เอิ้นบ่ควักบ่แขกก็คือบ่ให้กินนำแหน่ความเว้าว่าคิดฮอดกันฮักกันว่าคิดฮอดกันบัดถ้ากินงับๆมาเอิ้นให้กันกินผู้หนึ่งเว้าปาก
กินบักทัน
โอ้ยจนว่าลมออกท้องหมดแล้วเอิ้นแหน่อยากอายกินอยู่เด้
เอาก็ <laughs> สุเที่ยคือบ่ให้เอิ้น
ก็อยากอายอยู่อยากอายกินอยากอายกิน โอ้ย
เอาล่ะ